สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ทาง Facebook และ YouTube เรามาคุยเรื่องการบ้านการเมืองหน่อยครับนะครับเมื่อวานนี้ติดตามข่าวนะฮะมีสสอนาคตใหม่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณศรีนวล ได้คะแนน 70,000 กว่าคะแนนซึ่งถือว่าเป็นสสเขตที่ได้คะแนนสูงสุด นะครับก็ให้สัมภาษณ์ทำนองว่า 70,000 กว่าคะแนนเนี่ยเป็นความนิยมส่วนตัวของเธอไม่เกี่ยวกับพรรคอนาคตใหม่เพื่อไทย นะครับทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วตอนลงสมัครครั้งแรกในนามอนาคตใหม่เธอมาที่3นะครับนะเธอมาที่3นะครับคิดดูแล้วกันนะฮะพอเพื่อไทยได้ 50,000 อนาคตใหม่ได้ 20,000 กว่าคะแนน พอหลังจากนั้นนะโดนใบส้มเข้าไปเพื่อไทยก็คะแนน 50,000 คะแนนก็มาสนับสนุนเธอนะครับแล้วก็คะแนนอนาคตใหม่อีก 25,000 คะแนนเพราะฉะนั้น 75,000 คะแนนเนี่ยมันเป็นคะแนนจากเพื่อไทยกับอนาคตใหม่ แต่ศรีนวลเธอก็บอกว่าเป็นความนิยมของเธอเธอช่างกล้าพูด นะครับไม่อายฟ้าดินเลยนะฮะเป็นผมผมอายมากเลยนะเราไม่น่าจะพูดอะไรขนาดนี้ถ้าเธอมีคะแนนนิยมจากผลงานเก่าๆลงสมัครครั้งแรกเธอต้องมาเบอร์1นี่เธอมาเบอร์3นะครับพอหลังจากเธอได้รับ การเลือกตั้งจากการเลือกตั้งซ่อมเรื่องสีส้มนะบัตรสีส้มนะฮะโดนใบส้มเนี่ยนะฮะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแกก็ได้กลับเข้ามานะแกกลับเข้ามาปุ๊บแทนที่เกิดจะให้ความสำคัญกับพรรคอนาคตใหม่บุญคุณแกไม่เอาครับแกยกมือสวนเลยครับ ขัดมติพรรค นะหลายครั้งจนสุดท้ายก็โดนขับออกไปนะครับแล้วแกก็ไปอยู่กับภูมิใจไทยขณะที่ยังการโอนย้าย เรื่องสมาชิกภาพจากอนาคตใหม่ภูมิใจไทยยังไม่เสร็จเลยแกไปร่วมงานเลี้ยง นะไปนั่งอยู่ฝั่งภูมิใจไทยแล้วการแสดงของแกเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่แกอยู่อนาคตใหม่เนี่ยหัวใจเนี่ยแกไปอยู่กับภูมิใจไทยนานแล้วไปอยู่กับภูมิใจไทยนานแล้วแสดงให้เห็นว่าแกนอกใจพรรคตั้งแต่แกอยู่อนาคตใหม่คนแบบนี้น่ากลัวนะเหมือนเรามีเมีย เมียเรานอนอยู่กับเราทุกวันน่ะแต่หัวใจไปอยู่กับชู้ถ้าเปรียบเทียบ นอกใจอนาคตใหม่ตั้งนานแล้วตั้งแต่ยังอยู่กับ พรรคอนาคตใหม่นะเป็นเรื่องที่น่าละอายตอนนี้ก็โดนขับไล่ครับก็สมควรแล้วครับ ที่ศรีนวลโดนขับไล่ นะครับเพราะว่าอะไรคนแบบนี้ก็ถ้าถามผมส่วนตัวนะ มันก็ไม่น่าจะมีที่ยืน นะครับ ไม่น่าจะนะฮะเราเป็นสสเราต้องเคารพมติพรรคก็ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ ใครที่อยากเป็นงูเห่าเหมือนศรีนวลก็ดูไว้ ถึงแม้เธอจะไม่ยอมรับว่าเป็นงูเห่าก็ตามแต่ว่าพฤติกรรมแบบนี้สังคมก็ยอมรับยากโดยเฉพาะ ชาวบ้านในพื้นที่ที่เธอ ลงสมัครแล้วก็ลงคะแนนให้เธอเขาก็อยากจะได้คะแนนคืนนะครับเป็นบทเรียนนะครับเป็นสสเป็นผู้ทรงเกียรติต้องเคารพมติพรรค นะดูไว้เป็นอุทาหรณ์ถึงแม้จะย้ายพรรคได้ใน30วันแต่อาจจะ ไม่เหลือความศรัทธาที่ประชาชนให้กับสสท่านนี้ต่อไป <laughs>